สวัสดีครับ FC นกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า วันนี้จะพามาเยี่ยมชมฟาร์มของชล แชนแนล ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอบางแพนะครับ ท่านใดที่สนใจนกของเราก็ทักทายมาถามได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรนะครับ มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ฟาร์มนี้เมื่อก่อนนี้มีนกแค่ตัวเดียวนะครับ ก็เริ่มจาก การเพาะเลี้ยงจนเติบโตจนมาทุกวันนี้ เราจะมีกรงหมอนที่ไว้ชำนกอยู่ 200 ใบ กรงหมอนที่ไว้สำหรับมือปืนอีก 45 ใบ รวมแล้วกรงหมอนก็ อยู่ราวๆ200 กว่าใบ และกรงเพาะเลี้ยง เฉพาะกรงก็แสนกว่าบาท โรงเรือนก็ 50,000 ฟาร์มนี้ ลงทุนอยู่ประมาณ 200,000 กว่าๆหน่อยๆนะครับ ตั้งขึ้นมาเพราะว่าแรงบันดาลใจ จิตใจที่เราชอบนะครับ ชอบเลี้ยงนก ก็ขายนกมาได้ 7 ปีแล้วนะครับ เป็นเงินล้านกว่าบาท นี่นะครับแรงบันดาลใจจากคนที่เราชอบ เราจะไม่ได้ใช้เงินก้อนตั้งฟาร์มขึ้นมา เราจะค่อยๆตั้งขึ้นมา อย่างกรงหมอนเนี่ยซื้อทีละใบ2ใบ เมื่อก่อนนี้ไปเหมานกเขามา เขาแถมฮะกรงฟรีให้มา9ใบ ก็เลยซื้อมาเรื่อยๆ จนกรงหมอนตอนนี้ได้200กว่าใบแล้ว แต่ท่านที่จะตั้งฟาร์มใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ใช้กรงหมอนพวกนี้จะลดต้นทุน ได้ 6-7 หมื่นบาทเลย ที่บางคนเอาไปใส่กรงรวม แต่ของผมชอบแบบนี้ ลงทุนเยอะหน่อย แต่ว่าเวลาเราจับนกมันสะดวก แล้วก็เทสนกมันจะสบาย ด้านนี้เป็นกรงเพาะชำนี่ผมทำเองนะครับ ก็ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆทำจนฟาร์ม ใหญ่ขึ้นมาเท่าแบบนี้นะครับ อันนี้เรายัง ขยายได้อีกเรื่อยๆนะครับ อันนี้ที่จะวางกรงหมอนได้อีกนะครับ เทิร์น3ชั้น จะเทิร์นอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่4ก็ได้นะครับ นกเราก็ ตอนนี้มีอยู่ประมาณทั้งมือปืนทั้งพ่อนกแม่นกและลูกนกที่ชำขึ้นกรงอยู่ประมาณ300กว่าตัวนะครับ เกือบ400ตัว ก็คาดว่า อีกไม่กี่เดือนนกน่าจะถึง400กว่าตัว ช่วงนี้เราไม่มีนกใหญ่ขายนะครับเหลือนกต่อตัวเดียว ก็นกที่ขันแล้วอ่ะมันขายหมดไปแล้วเหลือแต่ลูกนกเป็นนกชำนะครับ เรานกชำเราก็ไม่อยากจะขายเดี๋ยวมันไม่ตรงปก บางทีพ่อแม่สามกุ๊กลูกมามันไม่ได้ บางทีพ่อแม่หลิวตันลูกมาอาจจะไม่ตันนะครับเราจะขายนกที่ขันแล้วโตแล้วอย่างนั้นจะดีกว่า ขายนกมา7ปีฟาร์มนี้ตั้งขึ้นมา7ปีก็มี FC พอสมควรนะครับ ท่านใดที่เคยซื้อเคยติดตาม ก็น่าจะรู้ครับว่าของเรานี่ขายนกมีคุณภาพราคาย่อมเยาวนะครับ นกของเราไม่ได้ว่า ขายทิ้งขายเลย นกของเราถ้าไม่ดีเราก็รับประกันกันไปนะครับ ตอนนี้เป็นนกเขาแขกหรือว่ามือปืนนะครับไว้สำหรับเลี้ยงลูกนก ฟาร์มนี้เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเราจะค่อยๆทยอยนะครับพอเราขายนกได้เราก็ค่อยซื้อของอุปกรณ์ นี่แหละครับเป็นเงินของนกทั้งนั้นเลยครับ ตั้งฟาร์มนกมา7ปี ก็ขายนกได้ล้านฝ่าครับ ลงทุนจริงๆแล้วมันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าลงทุนทีเดียวแล้วมันจะเยอะนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอนุบาลลูกนกเขาแขกเอาไว้ทำมือปืน มือปืนของเราก็ขายนะครับมือปืนที่เป็นงานมันจะคู่ละ300ที่เป็นงานแบบนี้แล้วครับที่เลี้ยงลูกเก่งแล้วจะคู่ละ300ท่านใดสนใจนกก็ทักทายเข้ามาจับจองกันได้หรือมาเยี่ยมชมนกในฟาร์มก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรมาเที่ยวชมได้นะครับแต่ช่วงนี้นก ไม่ค่อยมี นกที่ขันแล้วจะไม่มีนะครับจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่านกเรามันขาด เอาทำไม่ทันเพราะว่างานผมมันเยอะงานหลายอย่าง <laughs> จะทำสวนมะพร้าวอีกไหนจะไปขายของอีก ไหนจะ ไปช้อนกุ้งขายอีกมันหลายอย่างครับผมทำงานหลายอย่าง นี่ทำคนเดียวมันก็ งานเยอะนะครับบางทีแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้พักผ่อน ก็ฟาร์มเรายังขยายได้อีกนะครับแต่ผม ว่า จะทำแค่นี้เพราะว่ามันก็เหนื่อยอยู่นะครับมันหลายอย่าง ก็ค่อยๆทำไปนะครับแต่เลี้ยงนกเนี่ยถ้าเลี้ยงนกอย่างเดียวอ่ะมันไม่เหนื่อยครับแต่นี่งานผมมันมีหลายอย่าง ถ้าท่านใด สนใจหรืออยากจะฟังเสียงนกก็เข้าไปที่ ช่อง YouTube ของชล แชนแนลนะครับ ถ้ามีนกเสียงดีๆเราก็จะลงคลิป ไปที่ช่อง YouTube เอาไว้สำหรับให้ท่านฟังว่าจะชอบไหมถ้าชอบท่านก็โทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ ราคาของเราจะย่อมเยานะครับ ถ้าเป็นนกธรรมดาเราจะสตาร์ตตัวที่500ขึ้นไปถ้าเป็นนกที่มีพิเศษหน่อยมันก็จะ1,000กว่าหรือว่าเทพพนมก็มีตั้งแต่ 1,500 2,000 3,000 นะครับยกสวยๆก็ 3,000 นะครับ เราจะมีนก สีป่าสักส่วนมากแฟนซีเราก็มีนะครับ แฟนซีเราจะมีน้อย แฟนซีนี่เราจะเพาะ3คุกขึ้นไปนะครับแฟนซีนี่จะตัวละ500 บาท เราจะปล่อยกันไม่แพงนะครับ เราก็เห็นว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็ ไม่อยากจะ ขายแพงเท่าไหร่ก็ให้ลูกค้าเอาไปเลี้ยงไปฟังกัน แฟนซีครับ ตัวละ500 3กุกขึ้นไป กุกเดียวเราจะไม่เพาะ มันเป็นนกที่เกิดและธรรมดาเกินไป นกแฟนซีที่จะเอาไว้ฟังเอาไว้ดู ด่างสวยๆและมีสายกุกเฉพาะครับไอ้กุกเดียว2กุกนั้นมันธรรมดาไปครับ มันเริ่มเกิดแล้วนกแฟนซี นกแฟนซีก็อย่างที่บอกนะครับ อย่างวันนี้ก็ขายไป500ครับตัวละ500 บาท ส่วนสีป่าก็ จะมีราคาขึ้นมา ช่วงนี้นกตัวละ500ของเรามันจะไม่ค่อยมีแล้วสีป่า สีป่าถ้าเป็นนกสายต่อแหละมันจะเป็นหลักพันนะครับ นี่ก็เหลืออยู่ตัวหนึ่งเป็นนกต่อคารมจัด ก็อยู่ที่1,000 บาทเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ เนี่ยกำลังขันอยู่ กุกเดียว สายต่อ ด้านนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่ครับสายต่อเหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ กุกเดียว นี่แหละครับ ตัวนี้สายต่อครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบอยู่แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ